กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cat Fantasy โดยคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครน้องอาฟรอสกันบ้างนะครับอาฟรอสคุ้มไหมถ้าเกิดเราจะลงทุนและการใช้งานของน้องแกต้องเปิดกี่ดาว อุปกรณ์สวมใส่ครับนะน้องแกใส่เซตอะไรถึงจะดีสุดคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โดยอย่างแรกครับผมขออธิบายในส่วนของความคุ้มค่าในส่วนของตัวน้องอาฟอสกันก่อนนะอาฟอสครับผมถือว่าเป็นตัวละครสีเขียวนะครับผมนะที่ค่อนข้างถือว่าคุ้มค่าถึงระดับหนึ่งเลย น้องแกครับไปได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนเทนต์การอ่า พี วี อี นะครับผมหรือ พี วี พี นะก็ถือว่าผ่านทั้งคู่เลยนะและในส่วนของการปั้นน้องแกครับผมนะน้องแกจะสตาร์ทครับผมเริ่มการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง ดาวก่อนใครที่เพชรเหลือน้อยนะครับผมนะก็เอาแค่ หนึ่ง ดาวก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่มีเพชรเยอะจะลงทุนขึ้น สี่ ดาวนะครับผมหรือจะไปค้างที่ สาม ดาวก่อน แล้วรอตู้ถัดไปอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคือน้องแกเนี่ยก็คือ หนึ่ง ดาวคือเล่นได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็น สี่ ดาวนะครับผมน้องแกจะเก่งขึ้นมากๆนะและถ้าเกิดเราสามารถดันน้องแกขึ้น หก ดาวได้เมื่อไหร่อันนี้ก็คือ perfect เลยนะดังนั้นค่อยๆสไลด์ step เอานะเพชรน้อยเอาแค่ หนึ่ง ดาวก่อนนะถ้าเกิดมีมากพอก็สตาร์ทที่ สี่ ดาว แต่ถ้าเกิดเราพัฒนาขึ้น หก ดาวได้ก็ยิ่งดีเลยนะสำหรับตัวของอาร์ฟอร์ส อ่ะทีนี้เรามาดูครับผมในส่วนของความสามารถของน้องแกดีกว่า น้องแกมีความสามารถยังไงบ้างปะดูกัน โดยอย่างแรกครับผมเรามาดูในส่วนของข้อมูลตัวของน้องอาร์ฟอร์สกันก่อนเลยนะอ่ะอย่างแรกเลยครับผมก็ขอพูดถึงในส่วนของดีไซน์น้องแกก่อนเลย <laughs> ข้อมูลเหมือนกันไงหลักๆ ก็ยอมรับครับผมว่าดีไซน์น้องแกนี่คือ โอ้โห น้อยชิ้นมากครับผมส่วนรูปลักษณ์นะครับผมนะก็ต้องยอมรับว่าใช้ได้เลยนะ เป็นคลื่นเลย มาดู passive กันก่อนเลยครับ passive ของน้องแกนะครับผมนะก็คือยุทธการรวมพลอ่าเมื่อตัวละครในทีมทุกตัวนะครับผมเป็นผาสีเขียวนะตัวน้องแกครับผมนะจะเพิ่ม attack ให้กับตัวเอง แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายเราครับยกเว้นตัวเองโดนโจมตีนะจะได้รับเอฟเฟกต์ตื่นตัว หนึ่ง ชิ้น และแต่ละ skill นะครับผมจะเกิดได้แค่สูงสุดแค่ หนึ่ง ครั้ง อันนี้ก็คือหมายถึงว่าประมาณว่าอ่ะก็คือตีหนึ่งทีเกิด หนึ่ง ครั้ง แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตีอ้อบ้านะครับผมก็เกิดแค่ หนึ่ง ครั้งเช่นเดียวกันนะอ่ะและเมื่อฝ่ายตรงข้ามครับผมทำการโจมตีใส่ skill ใส่เล่านะครับผมนะหากมีเอฟเฟกต์ตื่นตัวครบ ห้า ชิ้นนะครับผมนะน้องแกจะทำการโต้กลับด้วย Attack แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เดิมนะโดยการใช้ skill การ์ดนะครับผมนะตัวคุบโจมจู่โจมนะหนึ่งดาวจำนวน หนึ่ง ใบและ หนึ่ง turn เนี่ยสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้แค่ หนึ่ง ครั้ง และจากนั้นทำการลบล้างเอฟเฟกต์ครับผมตื่นตัวทั้งหมดนะจนจบ turn ก็ตามนี้เลยนะครับพูดง่ายคือน้องแกมี passive สองอย่างนะก็คือเป็นการเพิ่ม attack ตัวเองถ้าเกิดในทีมเราเป็นผาสีเขียว เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาใส่เราครบ ห้า ครั้งนะครับผมนะน้องแกทำการโจมตีสวนกลับไปนะประมาณนี้ เอาละทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill ต่างๆของน้องแกก่อนนะ ขอเริ่มจากตัว ulti skill ก่อนเลย เป็น skill โจมตีเป้าหมายเดี่ยวและมีการกลืนกินนะ โดยหลักๆก็คือจะทำการโจมตีใส่ศัตรูความเสียหาย สองร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Attack ครับ จากนั้นเลือกการ์ดของเราหนึ่งใบทำการกลืนกินนะกลืนกินก็คือเลือกการ์ดหนึ่งใบและทำลายการ์ดใบนั้นทิ้ง เมื่อทำการกลืนกินเสร็จปุ๊บเนี่ยจะทำการเพิ่มระดับครับผมของ damage พื้นฐานให้ สองเปอร์เซ็นต์ และเมื่อมีการใช้ skill นี้เสร็จแล้วเราจะได้เอฟเฟกต์ตื่นตัวสอง stack นะในรอบนี้นะ อ่ะก็โอเคครับ ก็รวมๆแล้วอ้อแล้วก็ในส่วนของเตอร์เธอถัดไปนะ ก็รวมๆแล้วเนี่ยก็คือน้องแกเนี่ยถ้าเกิด ulti ได้ไวเท่าไหร่เนี่ยก็โอกาสเคาน์เตอร์ฝ่ายตรงข้ามก็ยิ่งง่ายขึ้นนะ ต่อมาครับผมในส่วนของ skill พื้นฐานครับ เป็นการสัญญาณโจมตีสร้าง damage ใส่เป้าหมายหนึ่งตัวนะด้วย Attack หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Attack ถ้าเราปลดขึ้นเป็นสองดาวครับก็จะเป็นการฟื้นฟูในส่วนของแต้ม ulti ให้กับตัวเองหนึ่งแต้ม ต่อมาครับผมนะตัวคุบจู่โจมครับนะก็คือสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับนะความเสียหายอยู่ที่หกอ่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของค่า Attack และก็ทุกครั้งครับผมที่การ์ด skill หนึ่งใบนะครับผม ในคลังเนี่ยก็คือจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับนะอ่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งสูงสุดได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ damage ทำลายล้างครับก็คือจะสร้าง damage เพิ่มเติมนะเมื่อฝ่ายตรงข้าม มี debuff ก็จะตีแรงขึ้น สองจุดห้า เท่า รวมๆแล้วเนี่ยก็คือเป็น skill โจมตีหมู่แหละครับนะเพียงแต่ว่า skill นี้เนี่ยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี debuff อยู่ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งสร้าง attack สูงขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะโดยรวม มาดูส่วนของเอฟเฟกต์ปลดดาวกันบ้างนะครับผมนะปลดหนึ่งดาวครับผมนะเมื่อเริ่มต้น turn นะครับผมนะจะมีเอฟเฟกต์ตื่นตัวสาม stack แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยโดนโจมตีตอนเริ่มต้น turn เนี่ยเราโดนโจมตีแค่สองครั้งเนี่ยเราก็สามารถสวนเคาน์เตอร์ได้เลยทันที ต่อมานะครับผมนะ skill ตะครุบจู่โจมครับผมที่ใช้ในการโต้กลับเนี่ยจะฟื้นฟูแต้ม ulti ให้กับเรานะหนึ่งแต้มจากนั้นครับผมลดจำนวนการใช้ในส่วนของการตื่นตัวนะครับผมนะจากโต้กลับเป็นห้าชิ้นก็จะเหลือแค่สี่ชิ้นแทนอันนี้ถือว่าดีมากครับเพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยโต้กลับได้ง่ายขึ้นและก็เป็นการเร่งในส่วนของแต้ม ulti เราด้วยเราสามารถจะแช่ ulti ตรงส่วนนี้น้องอาร์ฟอร์สได้ง่ายขึ้นตาม step ไปเลย ยิ่งได้เกิดเราสะสมนะครับผมนะ skill นี้ให้ขึ้นไปสู่ของแต้ม ulti ได้เนี่ยเป็นสองดาวเนี่ยเราก็ยิ่งสามารถทำให้น้องอาร์ฟอร์สเนี่ยสวนกลับได้ไวขึ้นเมื่อทำการปลดในส่วนของหกดาวนะครับนะหกดาวนี้ก็คือเมื่ออ่าเปลี่ยนการโต้กลับครับผมนะเป็นตะครุบจู่โจมนะครับผมนะคิดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ damage ครับนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ดั้งเดิมก็แปลว่า skill น้องแกก็จะตีแรงขึ้นกว่าเดิม อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของน้องอาร์ฟอร์สเนี่ยคือถ้าเกิดเราสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามติด debuff หมู่ได้เนี่ยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ก็มันก็มีวิธีหลายแบบอยู่นะในส่วนของการทำ debuff หมู่นะหรือจะค่อยๆเล่นไล่เป็นทีละตัวทีละตัวนะครับผมในส่วนของพวกเอฟเฟกต์แบบจุดอ่อนนะครับผมนะของตัวน้องชิโร่ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน อือฮึดังนั้นตัวของ อาร์ ฟอร์ นะครับผมนะถือว่าโหดจริงๆ ทีนี้เรามาดูส่วนของเซตอุปกรณ์ของน้องแกก่อน อุปกรณ์ของ อาร์ ฟอร์ ครับผมหลักๆน้องแกสามารถใส่เซตได้สองเซตนะ แต่ที่ผมเลือกเนี่ยเป็นเซต crit damage ครับผมทำไมถึงเลือกเป็นเซต crit damage ก็มันหาง่ายกว่าครับ <laughs> หลักๆ เพราะว่าน้องแกใส่เซตได้สองเซตได้ก็คือเซตเจาะเกราะกับเซต crit damage คุณจะใส่เซตไหนก็ได้ถือว่าโหดทั้งคู่ เพราะว่าตัว อาร์ ฟอร์ ไปได้สองเส้นทางเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณจะใส่เซตไหนขึ้นมา คุณต้องเอาเซตนั้นให้สุดนะอย่างแรกเลยของผมเนี่ยเป็นเซตในส่วนของ crit damage ครับผมนะก็เป็น crit damage ก็คือใส่ไปเลยหกชิ้นนะนะโดยหลักๆครับผมนะตัวข้อมูลนะครับผมนะผมจะใส่ stack เนี่ยของตัว อาร์ ฟอร์ นะครับผมนะก็คือจะมีในส่วนของ crit damage ครับอยู่ที่ แปดสิบนะไอ้ crit rate นะ crit rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม crit damage อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ถึงลองสองร้อยเจ็ดสิบ นะทำสองทำสามร้อยได้ก็ดีนะครับนะตรงส่วนนี้นะอ่าประมาณนี้ในส่วนของอุปกรณ์นะของผมก็คือเป็นเซตนี้ไปสามารถใส่เซตเจาะเกราะได้นะ ถ้าเจาะเกราะก็พยายามเจาะเกราะเยอะๆไปเลยครับนะทีนี้จะได้ตีแรงๆได้เหมือนกันนะ ก็คือเซตได้สองแบบเลยอือฮึถามว่าสองเซตนี้ใครแรงกว่ากัน ก็แล้วแต่สภาพครับผม ถ้าเจาะเกราะได้นี่คือเจาะเกราะนี่คือมันชัวร์ๆอยู่แล้ว damage ชัวร์ๆแต่ cri เนี่ยคือคุณต้องไปรู้ในส่วนของอัตราการติด cri ด้วย และก็แน่นอนครับเพราะว่าเจาะเกราะเนี่ยคุณก็สามารถอัดค่าเจาะเกราะแบบทีเดียวเต็มๆได้เลย แต่ crit damage เนี่ยคุณก็ต้องมาคำนวณในส่วนของ crit rate crit damage ด้วยก็อาจจะทำให้ยุ่งยากนิดนึงนะอ่ะรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาพูดในส่วนของตัว costume กันบ้าง costume ครับผมของตัว อาร์ ฟอร์ นะครับผมนะก็อย่างที่บอกไปน้องแกไปได้สองข้างเลยครับนะดังนั้นเนี่ยเซตของน้องแกก็เลยกลายเป็นเพิ่มอัตราในส่วนของเจาะเกราะนะครับผมและก็อัตรา crit damage ไอ้ crit rate นะครับผมนะส่วนอันนึงครับผมจะเป็น crit damage พูดง่ายก็คือตัว อาร์ ฟอร์ นี่คือมาทั้งคู่เลยนะอย่างที่เห็นเลยนะครับนะก็คือมีทั้งสอง stack ในเวลาเดียวกันมาพูดในส่วนของอาวุธประจำตัวกันบ้างนะครับผมนะสำหรับตัวของ อาร์ ฟอร์ อาวุธประจำตัวเนี่ยก็จะมีหลักๆนะก็คือจะมีในเรื่องของการอ่า passive ครับผมยุทธวิธีรวมพลนะครับผมนะ attack เพิ่มขึ้นให้กับตัวเองนะครับผมนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายคือถ้าเกิดเราจัดเซต อาร์ ฟอร์ นะครับผมลงปาร์ตี้เนี่ยเราแทบจะโดนบังคับให้จัดเขียวล้วนอย่างเดียวนะเพื่อจะได้ดึงประสิทธิภาพของน้องแกออกมาได้อย่างเต็มที่และก็ได้รอครับผมว่าในส่วนของการ up level เนี่ยน้องแกก็จะมีตั้งแต่อัตราคีนะครับผมนะรวมถึง skill เจาะเกราะนะครับผมเพิ่มในเวลาเดียวกันเลยนะเนี่ยก็มีอัตราคีนะครับผมนะแล้วก็เจาะเกราะด้วยนะโอเคนะครับนะดังนั้น อาร์ ฟอร์ นี่ก็คือสบายๆแล้วแต่ว่า passive คือบังคับให้คุณจัดเขียวล้วนอย่างเดียวเลยคือดีที่สุดอ่ะก็จะประมาณนี้นะทีนี้เรามาดูครับผมในส่วนของการ play กันหน่อยดีกว่านะก็เข้าโหมดฝึกฝนครับนะแล้วก็เลือกในส่วนของตัว อาร์ ฟอร์ ครับ อย่างแรกจะให้ดูในส่วนของ ulti skill ที่เกี่ยวกับการกลืนกินกันนิดนึง
無関係の人は離れていてください。ご主人様以外からの視線に
อ่ะผมขอปรับเป็น speed หนึ่งนะ โดยอย่างแรกครับนะเราก็จะพยายามครับผมนะผสมการ์ดของ
興味ないです。
อาร์ ฟอร์ ก่อนเพื่อว่ามันจะทำให้เราเนี่ยใช้งานง่ายแม้เริ่มต้นนี่คือเราจะมีสาม stack ละ นะ ตีไปนะครับ เนี่ยรวมกันขึ้นมาปุ๊บนี่
少し
เห็นไหมครับผมเป็น skill ตีหมู่ครับนะเห็นไหมเป็น
ぼんやりしています。
skill ตีหมู่นะ อ่ะโอเคนะครับนะ ทีนี้ก็ตีสักหนึ่งทีนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวตีเสร็จปุ๊บก็ได้ ulti หนึ่งแต้มเราก็สามารถใช้ ulti ท่าไม้ตายได้แล้ว ตีเสร็จปุ๊บนะครับผมนะฟื้นฟูแต้ม ulti ครับเห็นไหมครบเลยทันทีนะ
すべて排除して。
อ่าตอนนี้ก็ครบสี่ stack แล้วก็สามารถสวนคืนฝ่ายตรงข้ามได้เห็นไหมครับ อ่ะโอเคนะ ทีนี้ก็มาดูส่วนของ ulti ของตัว อาร์ ฟอร์ กันบ้างกดเสร็จปุ๊บเนี่ยจะทำการกลืนกินการ์ดนะครับผมหนึ่งใบกดปุ๊บเนี่ยก็ให้เราเลือกครับผมว่าให้เราเลือกการ์ดหนึ่งใบโยนทิ้งนะ ก็ผมก็เลือกเป็นการ์ดใบนี้กันละกัน
ごめんなさい。
มันช่วยในเรื่องของการที่เราจะผสมการ์ดตรงส่วนนี้ได้ง่ายขึ้น
少しぼんやりしていました。アフロスたちの出番よ、モモ。今よ。行って、モモ。
อ่าโอเคครับ
ライブ配信始まるよ。えへ。じゃじゃーん。リングちゃんと見ててね。
อ่ะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะ อ่าโจมตีครบสี่ stack ครับผมสวนหนึ่งที่ อ่าเรียบร้อยครับนะก็ถือบอกแล้วว่าตัว อาร์ โฟร์ นี่คือใช้ได้หมดเลยนะอารีนาก็ใช้ได้ตีบอสก็ใช้ได้ อือฮึ
ご主人様のお役に立てて、アフロスは光栄に思います。
อ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้กันแล้วกันนะดังนั้นเนี่ยถามว่า อาร์ โฟร์ คุ้มไหมคือคุ้มแน่นอนครับผมในเรื่องของการใช้งานนะแต่ว่าในส่วนของการจัดทีมเนี่ยครับผม อาร์ โฟร์ บังคับเลยว่าคุณต้องเป็นผาดเขียวล้วนอย่างเดียวนะถ้าจะใช้น้องแกนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่ลังเลนะครับผมนะก็เชียร์ครับผมให้เปิดตู้นี้เพิ่มกันละกันนะแต่อีกตู้หนึ่งครับผมนะเซกิก็ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเติมนะเพราะว่าตู้นี้ครับผมโหดทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ อาร์ โฟร์ ทั้งเซกิครับทั้งสองตัวนี้คือว่าเป็นตัวที่ดีมากสุดๆเลยทั้งคู่เลยนะ
医者に慰めを求め、医者に慰め、医者に慰めを求めるのは患者の本能です。
ก็เลย ถ้าจะเปิดไปไหนเนี่ยก็แนะนำครับผมนะเอาทั้งคู่เลยดีที่สุดนะ
何も恥ずかしがる必要はありません。
อืม ก็แนะนำนะครับผมเซกิเนี่ยคุณเล่นแค่หนึ่งดาวก็โอเคแล้วนะส่วนอาร์ฟอร์สนี่ก็หนึ่งดาวก็เล่นได้
ここにいますよ。あなたにはこれが必要でしょう。
แต่ถ้าเกิดอยากให้เก่งขึ้นแนะนำไปสี่ดาวครับผมจะดีมาก
医者に慰めを求めるのは患者の本能です。
อ่ะโอเคคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะพบกันใหม่คลิปหน้าหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดถูกใจกดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ